เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้ฟังต่อไปนี้ต้องเน้นย้ำก่อนว่า เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพราะไม่มีสิ่งใดมารองรับว่า เมื่อทุกคนทำตามคำที่แนะนำแล้วจะร่ำรวยมีโชคมีลาภมากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนากรรมเก่าที่ทำกันมาของแต่ละคนด้วย ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ห้องพระถือเป็นห้องศักดิ์สิทธิ์ที่คนในบ้านควรเคารพนับถือ ทั้งยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ และช่วยปกป้องคุ้มครองผู้ที่อยู่อาศัย ฉะนั้นการจัดห้องพระหรือหิ้งพระ ก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่ไม่ควรจะละเลย และนี่คือ 5 จุดที่ต้องห้าม ในการวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน ลองไปเช็คดูนะครับว่าเรามีอะไรที่ผิดพลาดหรือเปล่า หรือเรามีอะไรที่เราพอจะแก้ไขได้หรือเปล่า คนที่ไม่รู้ย่อมไม่ผิด เพราะคุณไม่ได้มีการศึกษามาในด้านนี้ แต่ถ้าเรารู้แล้วอยากให้ทุกท่านนั้นปรับเปลี่ยนให้ถูกต้อง เพื่อที่เราจะได้เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตครับ 1. ไม่ควรแขวนหรือวางหิ้งพระไว้ติดผนังฝั่งเดียวกับห้องน้ำและห้องครัว เพราะรู้กันดีอยู่ว่าห้องน้ำนั้นเป็นที่ชำระล้างสิ่งสกปรก และของเสียของคนเรา การนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราต้องเคารพและบูชาไปวางในจุดแบบนั้น จะทำให้ส่งผลที่ไม่ดีกับคนในบ้าน และยังเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นตัวแทนของธาตุไฟ ซึ่งเป็นธาตุที่ตรงกันข้ามกับธาตุน้ำ การนำไปวางในจุดที่เป็นแหล่งน้ำอย่างห้องน้ำและห้องครัวนี้ เชื่อว่าจะทำให้ฤทธานุภาพ หรือเรียกง่ายๆว่าพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะลดลงนั่นเอง 2. ไม่ควรวางหิ้งพระไว้บนขอบประตู หรือเหนือขอบประตู ตามความเชื่อของคนไทยโบราณ ขอบประตูไม่ว่าจะเป็นด้านไหน บนล่างซ้ายหรือขวาก็ยังคงเป็นขอบประตู เช่นเดียวกันกับการนอนขวางประตู เพราะเชื่อว่ามีการเดินเข้าเดินออกของทั้งคนและผีบ้านผีเรือน และเทวดาหรืออะไรก็ตามบ่อยครั้ง การนอนขวางประตูจึงเป็นเรื่องที่ไม่สมควรทำ การเดินเหยียบขอบประตูหรือธรณีประตูก็เช่นเดียวกัน เพราะที่ธรณีประตูนั้นเป็นที่สถิตของพระภูมิประตู เช่นพระภูมิบ้านเรือน พระภูมิประตู และหัวกระไดพระภูมินาเป็นต้น การเหยียบธรณีประตูจึงเท่ากับเป็นการลบหลู่พระภูมิประตูนั่นเอง 3. ไม่ควรวางหิ้งพระไว้ใต้คานบ้านหรือขื่อบ้าน คานบ้านนั้นจะเป็นจุดรับน้ำหนักของหลังคาบ้าน และจะถูกหลังคากดทับ และทิ้งน้ำหนักกดคานบ้านไว้อยู่ตลอดเวลา ตามความเชื่อแล้วจึงเป็นจุดที่ไม่ควรวางหิ้งพระ เปรียบเสมือนพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะถูกทับไว้ จะทำอะไรก็ไม่ดีไม่รุ่งเรือง และจะถูกเอาเปรียบนั่นเอง 4. ไม่ควรวางหิ้งพระไว้ในจุดที่ด้านบนหรือชั้นสองเป็นห้องน้ำหรือว่าเตียงที่เรานอน อย่างที่ได้กล่าวไปในขั้นต้น ห้องน้ำนั้นเป็นที่ชำระล้างสิ่งสกปรก และของเสียของคนเรา การวางหิ้งพระไว้ห่างจุดนี้จะดีที่สุด และอีกข้อที่บ้านบางบ้านอาจจะไม่ได้สนใจ คือเหนือหิ้งพระอีกชั้นเป็นเตียงนอน หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้ว หรืออาจจะเคยอ่านผ่านมาบ้าง ว่าไม่ควรวางหิ้งพระไว้ข้างเตียงนอน หรือถึงไม่ใช่ทั้งหิ้งพระ การวางพระแค่องค์เดียวก็ไม่ควรทำแล้ว ไม่ว่าจะบนหัวนอนก็ตาม จะซ้ายหรือขวาของเตียงก็ไม่ควร ไม่ต้องพูดเรื่องปลายเตียง คงไม่มีใครหันหน้าหิ้งพระ เข้าหาปลายเตียงอยู่แล้ว แต่การวางหิ้งพระหรือแขวนพระไว้ข้างเตียงนั้น เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำกันอยู่โดยไม่รู้ตัว เช่นการถอดพระที่ห้อยอยู่เป็นประจำ แขวนไว้บนหัวเตียงเมื่อต้องการจะพักผ่อน หรือถอดพระที่ห้อยแล้ว วางไว้ใต้หมอน โดยไม่คิดว่า ถึงจะเป็นหัวนอนไม่ใช่ปลายเตียงแล้วก็ไม่เป็นไร โดยลืมนึกถึงเรื่องหนึ่งไปว่า เตียงนอนนั้นโดยส่วนใหญ่จะเป็นที่ทำกิจกรรมต่างๆของคู่รัก เพราะอย่างนั้นจุดนี้จึงเป็นจุดที่ไม่ควรมีหิ้งพระ หรือพระพุทธรูปที่เราบูชานั่นเอง 5. บางจุดไม่ควรวางหิ้งพระไว้ หรือถึงเป็นจุดที่วางไว้ได้ เพราะเหมือนจะเหมาะสมอยู่แล้ว นั่นคือห้องพระ บ้านที่มีห้องพระแยกเป็นห้องของตัวเองนั้น และห้องพระก็ไม่ควรติดอยู่กับห้องน้ำ หรือมีประตูตรงกับห้องน้ำด้วย สิ่งที่จะบอกคือ การนำสิ่งของอย่างอื่นไปวางไว้ในห้องพระ จนเปรียบเสมือนห้องเก็บข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ถ้าบ้านคุณมีถึงขนาดมีการจัดห้องพระแยกได้ ก็ควรจะทำให้มันดี เหมาะสมที่จะเป็นห้องพระ พูดง่ายๆ คือ การจัดห้องพระก็ต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุด กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพกราบไหว้ ถ้าคุณมักง่ายนำเอาข้าวของอะไรที่ไม่เกี่ยวข้อง มายัดไว้ในห้องพระ หรือเพราะต้องประหยัดพื้นที่ใช้สอยก็ตาม ก็ไม่ควรทำห้องพระขึ้นมาแต่แรก ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาของเล็กๆน้อยๆไปเก็บใส่ตู้ไม่ได้เลย ยกตัวอย่างสิ่งของที่ไม่ควรนำไปเก็บไว้ เช่นกล่องหรือลังใส่เสื้อผ้าเก่า หรือหนังสือเก่าที่ไม่ใช้อ่านแล้ว ราวแขวนเสื้อผ้าเป็นต้น สิ่งที่กล่าวมานี้ผู้คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามและทำไปโดยไม่ได้คิดอะไร แต่เมื่อคุณได้ฟังข้อมูลนี้แล้วคุณก็รู้ได้แล้วว่าควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ห้องพระของคุณเสียใหม่ ทำให้ห้องพระไม่เป็นห้องอเนกประสงค์อีกต่อไป เผื่อว่าหากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีอยู่จริงเขาอาจจะเห็นถึงความตั้งใจของคุณ ก็แล้วแต่คุณว่าจะเชื่อเรื่องแบบนี้หรือไม่ ห้องพระควรมีแสงสว่างที่เพียงพอไม่มืดจนเกินไป มีอุณหภูมิที่เหมาะสมอากาศถ่ายเทสะดวก ไม่ควรจุดธูปเทียนไว้จนห้องพระกลายเป็นศาลเจ้า ที่สำคัญควรหมั่นทำความสะอาดถ้าทำได้ทุกวันจนกลายเป็นกิจวัตรประจำวันจะดีที่สุด วิธีเรียงลำดับพระบนหิ้ง เรียงลำดับอย่างไรให้ได้อานิสงส์ หากตั้งหิ้งพระบูชาขนาดใหญ่จำนวนองค์พระหรือองค์เทพบนหิ้งควรมีจำนวนเป็นเลขคี่ เช่น 1 3 5 7 9 องค์ เพราะทั้งหลักฮวงจุ้ยและความเชื่อไทยล้วนระบุว่า ไม่นิยมให้เป็นจำนวนเลขคู่ 1. พระพุทธรูปตำแหน่งสูงสุด พระพุทธรูปองค์ที่เป็นพระประธานของบ้านเช่นพระพุทธชินราชหรือพระแก้วมรกต หากเป็นพระประธานประจำบ้านของผู้อาศัย ควรต้องอยู่ในตำแหน่งที่สูงสุด ไม่ควรให้พระพุทธรูปองค์อื่นองค์ใดอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าหรือเท่าเทียม 2. พระอรหันต์ตำแหน่งรองลงมา สำหรับบ้านใดที่บูชาพระอรหันต์ อาทิพระสังกัจจายหรือพระสารีบุตร จะต้องวางให้อยู่ตำแหน่งรองลงมา โดยให้อยู่ต่ำกว่าความสูงที่ตั้งพระประธานเริ่มจากทางฝั่งซ้ายไปขวา 3. พระอริยสงฆ์ตำแหน่งรองสุดท้าย บ้านที่บูชาพระอริยสงฆ์ได้แก่หลวงปู่ทวดหลวงปู่โต ควรวางให้อยู่ในตำแหน่งต่ำลงมากกว่า2ข้อก่อนหน้านี้ ควรจัดตามลำดับการละกายสังขารโดยเริ่มจากฝั่งซ้ายไปขวาตามลำดับ 4. พระบรมสารีริกธาตุตำแหน่งสุดท้าย ครอบครัวไหนที่ชื่นชอบในการบูชาพระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุต่างๆ ควรจัดวิธีวางโดยใช้การเรียงลำดับแบบเดียวกับพระพุทธรูปเช่นเริ่มจากพระบรมสารีริกธาตุ พระธาตุของพระอรหันต์พระอริยสงฆ์ การจัดตั้งหิ้งพระไม่ว่าจะเป็นขนาดใด ควรจัดตามอัตกำลังที่มี เพื่อให้เกิดผลดีเสริมดวงชะตา ดังนั้นการศึกษาฮวงจุ้ยเกี่ยวกับหิ้งพระ พร้อมทั้งวิธีดูแลสถานที่ให้ถูกต้องถูกหลักเป็นอย่างไร เป็นเรื่องที่ดีไม่เช่นนั้นอาจจะได้ผลร้ายแทนผลดี ทั้งนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล สามารถปรับให้เข้ากับสถานการณ์ของตนเองได้ตามสะดวกพร้อมทั้งใช้วิจารณญาณให้เหมาะสม ธรรมนำทาง ชาแนล ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านประสบสุข สมหวังดังปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุ